กับหูแมวเหมียวเออ
อ่าก็คือพี่เกรู้สึกยังไงบ้างคะ
ไม่ใช่คุณคนนี้คนนี้คนนี้
อ๋อ เมื่อกี้เขาเตรียมแล้วนะอ่ะพี่ไอซ์รู้สึกไงคะวันนี้
คนนี้
First Fan Meeting ของเรา
โหตื่นเต้นมากเลยค่ะ คนเยอะมาก ตื่นเต้นกว่าที่คิดเอาไว้อีก
เอางี้ขอแฉได้ไหม
เริ่มค่ะพี่ฟางเราชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้ว
หลังเวทีเมื่อสักครู่นี้ เมื่อสักครู่
เมื่อสักครู่
เมื่อสักครู่นี้ ไอ้นี่เลยเขาก็เตรียมตัวซ้อมกำลังจะขึ้นมากำลังจะโชว์กำลังจะโชว์นะ สักพัก พี่ท่อนแรกร้องยังไงอะ
โอเค
อย่างนี้ค่ะ เป็น feel แบบพี่พี่ท่อนแรก Ready or Not ไง อ่ะ มันเหมือนจะแย่แค่น้อง ไอ้ฟางนี่ไง Hey everyone it's a pet day Let say แต่ไม่ใช่พี่นะมันไหวไหม
ไหวไหม ไปกันใหญ่ทีเนี้ยไปกัน
แล้ววิ่ง
อ่ะ
ใหญ่
วิ่งวุ่นกันอยู่ข้างหลังเฮ้ยเนื้อเพลงอะไรเนื้อเพลงอะไร
ท่อนแรก อะไรเงี้ยเมื่อกี้เลย
แหม พี่อุ๋มตอนน้องไปถามอ่ะ
อ้าวแล้วพี่อุ๋มตอบได้ไหม
พี่อุ๋มก็ตอบได้ไง
เออ ได้ได้
ไม่พี่อุ๋มตอบได้แต่หนูเป็นอย่างนี้อยู่
แต่แต่สักพักหนึ่งอะสักพักใหญ่
พี่ต้องวอร์มก่อนวะ
พี่ผมเป็น feel แบบตะคริวจะกินแล้ว warm อยู่ข้างหลัง บันเทิงมากค่ะข้างหลัง
อ่ะ
อ่ะ
เชื่อแล้วว่าตื่นเต้นจริง เพราะว่าถ้ายังไม่ถึงเวลาขึ้นเวที
อืม
ไอก็จะไม่เลิกเข้าห้องน้ำ
ใช่
พี่หนูอยากเข้าห้องน้ำอ่ะพี่หนูไอหนูปวดจริงๆไหมหนูน่าจะตื่นเต้น
เราเรารู้ตัวเองด้วยนะ เป็น feel ไม่หรอกพี่หนูตื่นเต้น
อ่าโอเค
พอแล้วพอแล้ว
เราถามความรู้สึกและให้เขาแนะนำตัวอย่างเป็นทางการดีกว่า
ๆอ่า
เชิญค่ะ PRETZELLE
มาเลยค่ะ
มาหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรา
พวกเรา PRETZELLE
อ่ะ เอางี้ดีกว่าพี่เล่วันนี้ชาวทวิสมาเยอะมาก
ยังไง จริงตั้งห้าหมื่นคน
PRETZELLE จิหืมห้าหมื่นเลยนะ
นี่ยังยังมีอีกห้าหมื่นคนที่ซื้อบัตรไม่ทันนะ
เฮ้ย
เสียดายเสียดาย
มันเยอะไปหมดเลย
จัดจัดแทบไม่ทัน
แต่ถ้ามาเยอะงี้ต้องยังไงคะพี่ฟาง
เราต้อง sound sound check กันหน่อยหรือเปล่าว่าแบบ เฮ้ยว่าชาวทวิสพร้อมที่จะได้รับความสนุกจากพวกเรา PRETZELLE หรือยัง
พวกเรา PRETZELLE
ใช่พวกเราพวกเรา
วันนี้มันได้อยู่นะ
เฮ้ย
ได้
ทำเป็นเล่น
อิ่มอิ่มอิ่มเอม
อ่า
เอมอย่าละกันอย่าละกัน ให้เป็นหน้าที่ของคุณอิ่มดีกว่านะคะ
sound check เสียงแฟนคลับเราหน่อยไหมคะ PRETZELLE
เออ
เราเริ่มจากฝั่งซ้ายก่อนไหม
ฝั่งไหนดี
เชิญค่ะ
ซ้ายเหรอได้เลยอ่ะ
เออฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย
ลุยเลยค่ะ
มาเอา
เดินไป
สาว
ยังไงเขาเร็วไปซ้าย
ใกล้ๆเดินไปใกล้ๆสิฝั่งซ้าย
ตรงกลางอย่าพึ่งนะคะ
ๆเฮ้ยระวังตกเวที
แบ่งนี้ปะ
พร้อมนะคะ ฝั่งซ้ายขอเสียงหน่อยแล้ว
โอเค มา
เอออันนี้ก็ตีสองแล้วนะคะตอนนี้
เราเราเริ่มงานกันบ่ายสองตอนนี้นี่ตีสองนะคะ
ในทางนี้ทางนี้
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่ะทางนี้สิทางนี้
ทางนี้
ฝั่งขวาคะ
ทางนี้
อย่ายอมเขาอย่ายอมเขา
ห้ามน้อยหน้าเลยนะคะ อ่ะอ่ะมา
เราต้องสู้นะคะฝั่งขวา
เสียงเรามีผลกับตอนสุดท้ายปะเสียงเสียงฝั่งไหนดังมีผลกับตอนสุดท้ายปะ
เออมีหรือเปล่า
เฮ้ ย
spoil หรือเปล่า spoil หรือเปล่าเอายอมแพ้ไม่ได้แล้ว
เอาอย่างงี้ อ่ะพร้อมพร้อมไหมพร้อมไหมคะ โอ้เสียงเบามากเลยอะ
ขอเสียงฝั่งขวาหน่อยค่ะ
โอ้เอาดีๆนะ ทวิสไม่ค่อยฟังอินนะไม่
ไม่
ไม่ยอมไม่ยอม
รู้ไหมพอจบวันเนี้ยอ่าสวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะคะ
ไปถึงปีใหม่เลยเหรอ
ไปถึงปีใหม่เลย
โอเค
ยาวยาวเกิน
แป๊บนึงนะคะ
ทีนี้
ก่อนจะเริ่มเมื่อกี้เป็น feel แบบว่าพวกเอ่อเขาเรียกว่าชาวบ้านแถวรอยต่อ
อ่ะ
อ่า
เราซ้ายหรือกลาง
เออ
เราซ้ายหรือกลาง
อ่ะอ่ะเอางี้เราเลือกอ่ะ
เรา
ต้องทุกคนต้องเลือกทุกคนต้องเลือก
ตรงกลางคะ
เออ
สุดท้ายแล้วไม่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 เห็นตรงกลาง
ไม่ไม่ยังไม่สุดท้าย
ตรงกลางคะ ขอเสียงตรงกลางหน่อยแล้ว
โอ้ยให้มันได้อย่างนี้ให้มันได้อย่างนี้
จริงๆ ทวิสก็ไม่ได้ขี้เขินเหมือนกันนะ
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะอินบอก
โอ้ยเขินครับปิดประตู
มามาทวิตจะกรีดให้หนูไหมอะ
นี่นะคะ ความในใจของของน้องอิน
สองสาม
Pretzelle นะคะ
เอออะยังไงคะพี่อิน ซ้ายขวากลางไปแล้ว บนก็ไปแล้ว
เป็นไง เขาทั้งหมดไปแล้วตะกี้ทั้งหมดไปแล้ว
โอ้ทั้งหมดไปแล้วด้วยโอเค
ของของ PRETZELLE กรีดหน่อยครับ
นี่ไงคุณ คุณ
ข้างบนข้างบน
เราตื่นเต้นเกินไป
คุณตื่นเต้นกันเกินไป คุณไม่ฟังแล้วคราวเนี้ย
ขอโทษค่ะทวิตน้อย
อ่ะโอเคโห ชาวทวิตมาเยอะมาก แล้วรู้เลยว่าทุกคนเนี่ย พร้อมจะรับความสุขและความสนุกแบบจัดหนักจัดเต็มแล้วค่ะพี่ฟาง
ใช่ฟังจากเสียงเมื่อกี้นี้ โอ้โห เมื่อกี้เมื่อกี้
เมื่อตะกี้
เมื่อกี้
อ่าอย่าแซวคนอื่นค่ะ
ฟังจากเสียงเมื่อกี้นี้ชัดเจนเลยอ่าช่วงต่อไปค่ะ เราไม่ลีลา เราไม่ลวดลายร้อนแรง เราไม่ชักช้าเออ
เออ เออ
เรามาเข้าสู่ช่วงนี้กันเลยดีกว่า
ช่วงอะไรคะพี่ฟาง
ฟังเชื่อว่าหลาย ๆ คนในที่นี้มีคำถามที่อยากจะถาม PRETZELLE กันต่อหน้าต่อตา เอ
เออ
อ
ต่อตาด้วย
นะคะเมื่อเช้าคุณทวิตหลาย
ต่อฟัน
ๆ ท่านอาจจะเห็นแล้วว่ามันจะมีซุ้มหนึ่งแบบให้เขียนกระดาษสีชมพูไปน่ารักน่ารัก
อืม
แล้วก็ใส่ใส่ตะกร้า
ค่ะ
เพราะว่าวันนี้นะคะ เราจะขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่วง Q&A
อ่าอ่าอ่าอู้เป็นไงตื่นเต้นไหมมีด้วยนะมีด้วยนะ
โอเค Q&A กติกามันเป็นยังไงคะพี่ฟาง
กติกา ของเราค่ะ เดี๋ยวเราจะขออนุญาตเชิญกล่อง Q&A ขึ้นมานะคะ ตะกร้าตะกร้า ครั้งนี้พิเศษพิเศษสุด เพราะว่าเดี๋ยวเราจะให้ Pretzelle เนี่ยหยิบคำถามคนละสองคำถามอ่าแต่ไล่ไปทีละคำถามก่อนเนาะอ่าแล้วฟังขออนุญาตฟังกับเล่ขออนุญาตเป็นคนอ่านคำถามนะคะคำถามของใครที่ถูกเลือก
อ่า ทีละคำถาม
คุณได้สิทธิ์ลุกขึ้นยืนจากที่นั่ง
คุณต้อง stand up ขึ้นมาค่ะ
อ่าแสดงตัวนะอ่าคุณต้องแสดงตัวและ
ได้ยืน ได้ยืนเฉย
มองหน้าน้องๆ PRETZELLE แล้วน้องๆ PRETZELLE ก็จะตอบกลับกับทุกคนไป
อ่า
อ่า
เรียกได้ว่าสบตากับเจ้าของคำถาม
อ่า
น้องเราไม่ได้แค่ซ้อมร้องซ้อมเต้นนะคะ
หนูเขียนที่ไปหนูเขียนใบหนึ่งเขียนยี่สิบเอ็ดไปอะ
เรื่องตอบคำถามก็ซ้อมมา เพราะว่าพี่ไอซ์คะถ้าถามปุ๊บ
ใช่
ตับปั๊บ
ถามปั๊บปั๊บ
ตับปุ๊บปุ๊บ
ถามปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ
ตับปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บ
เฮ้ย
ๆ เอาแล้ว เอาแล้ว
ทุกคนมันจะพูดว่าเราซ้อมคำนี้กันมาสองเดือนเต็ม ไอเพิ่งพูดถูกวันนี้วันแรก
ขอเสียงตบมือให้ไอซ์หน่อยได้ไหมคะ
มือเลยค่ะ มันจะเกินไปแล้วเนี่ย
ก็คือคนอื่นท่องเนื้อไง ไอท่องปั๊บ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 แล้วก็เลยลืมเอ๊ะท่อนแรก
อืม ลืมเลยเอ๊ะท่อนแรกร้องไง
ท่อนแรกร้องไงโอเค เดี๋ยวขออนุญาตเลยละกัน เป็นน้องเล็กเลย
ค่ะ
ใกล้มือใกล้หัวใจ
อ่า
ใคร
เอางี้
เป็นใครคะ
เอางี้เลยละกัน
เอ้ย เอ้ย อย่าพึ่งหรือเปล่า
อย่าพึ่งหรือเปล่าได้
อ่า
คุณพิง A 1 B 3ค่ะ หรือปิง P I N G A 1 B 3
พี่คุณปิง คุณปิง
อ้าย
A 1
คุณปิงนี่โคตรดวงอะวันนี้นี่ซื้อหวยด่วนนะ
เอาล่ะ เดี๋ยวพี่เกรซตอนตอบคือ
ได้จ้องเลยใช่ไหม
เอางี้
เออ
เอางี้พี่เก
มองเลย
ต้องให้คุณปิงไปหยิบหวยแล้วแหละ
รซเดินไปเลยดีกว่า
อันนี้เราเดินมาเลยดีกว่า เราเดินมาเลยดีกว่า
สุดๆของวันนี้แล้วอะ
ยังไงสิ
เอา
ใช่ดวงที่สุดของวัน
คำถาม ขอถามว่า คุณอินทำอะไรมา
เอา
ถึงน่ารักขนาดนี้
เอาเอาอย่างงี้
เอางี้เอางี้
เอางี้เอางี้เกตเกต
ต้องให้เกตตอบไง
ตอบตอบดีๆตอบดี
เออ
เอางี้ดีกว่า
ๆอ่า
ถอดวิญญาณไปสิงร่างน้อง
อ่าถอดยางแล้ว
ฮือบึบพี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ อ่า
เออพี่ตอบคำถามเลยค่ะ
เดี๋ยว อ่าคำถามคือ เดี๋ยวทวนให้นะคะ
ถามว่าอะไรนะคะ
คำถามคือ คุณอินทำอะไรมาถึงน่ารักขนาดนี้ครับ
คุณอินทำอะไรมาถึงน่ารักขนาดนี้ครับ
อ๋อ ก็
มึงมึงตอบตอบตอบด้วยตอบด้วยเลย
มองหน้าเขามองหน้าเขา
ตัวจริงต้องหลบตาตัวจริงต้องหลบตา
ใช่ตัวจริงต้องหลบตา
อ๋ออันนี้คือ โอ้ character อ๋อ character character
อ้าว พูดสิ ก็นอนหลับพักผ่อนแปดชั่วโมงเพื่อมาเจอคุณปิงค่ะ
เอาออกไปก่อน เอาออกไปก่อนแป๊บนึง
เอาวิญญาณแขึ้นมาเอายาขึ้นมา
กลับมาแล้วค่ะ
โอเค เรียบร้อย
เยี่ยม
โอเคนะคะ
โอเคนะคะ
มุกมันได้
อ่ะไปต่อไปต่อไปต่อไป
ที่ผมคุณใส่คำถามอะไรลงไปเนี่ยงานเข้าแล้ว งานเข้าแล้ว
เราติดไมค์กระซิบทำไมลูก
ผมว่าจะไม่โดน
จากไหนคะพี่เล่
อุ้ย จากเดีย A 3 1ค่ะ คุณเดีย A 3 1
โอ้
อันนี้มนต์ค่ะพี่
พี่พี่ดูซิดูซิดูซิ
คำถาม เอาละ
เป็นทีมเดิมๆที่เราเห็นกันทุกวัน
บอกเลยว่ามีสั่นคลอน
อ่ะ ยังไง
น่ากลัว
คิดว่าใคร ขี้งอนที่สุดในวง ตอบตอบกับเขาลูกตอบกับเขาตอบกับเขา
อินค่ะ ใครตอบอ่ะ
คำตอบอยากได้แบบจริง ๆ หรือว่าโบยคนอื่นนะคะ โบยเหรอ เกตเกตค่ะ เกตจะชอบแบบงอนแหละเกตจะชอบพูดแบบนี้ค่ะ อุ้ยแห้งอ่ะ
แห้ง
เออ มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นลูก
ขี้งอนเหรอคะฮะถ้าจริงเหรอ หนูไง หนูนี่แหละ
ยังไงเขาขี้งอนยังไงบ้างเรา
งอนยังไงคะ
เราแฉเขาบ้าง
เออเราเราเล่าถึงเขา
มีคำพูดติดปากอยู่อะเวลาแบบแซวเล่นแล้วจะแบบ อย่าแซวหนู sensitive
โบ๊ะบ้า
ไม่แต่ไม่เคยโกรธจริงนะแต่แบบพูดไป
แต่ร้องไห้อยู่ในใจไปเล่นๆเฉยๆนะ โอเคนะคะ
โอเค ขอบคุณเดียค่ะ
อ่ะต่อไปต่อไปดีกว่า พี่ไอพี่ไอมาสิพี่ไออย่าแอบมองสิแล้วเราหาด้วยเนี่ย
อย่าเปิดเอง
เป็นไง
สะดุ้งเลยไอ้ไอ้ไอ้สะดุ้งเลย
อ้าวจดหมายปริศนาขอโทษจดหมายปริศนา ไม่รู้ว่าใครถามค่ะ แต่คำถามถามว่า Pretzelle ชอบกินอะไรมากที่สุด มีใครถามคำถามนี้ไหมคะอ่ามีใครถามคำถามนี้ไหมคะ
เรายกแปดคน
แกล้งยก แกล้งยก
แกล้งยกไม่ได้
ได้
ฉวยโอกาส
น้องอยากมองตาด้วย มีไหมคะ Pretzelle อยากกินอะไรมากที่สุด
ชอบ
ชอบ
อ๋อชอบ
อ่ะพี่ไอซ์เอางี้ สมมติว่าคนทั้งฮอตอบเราสบตาให้ครบทุกคนลูกไป
Pretzelle ชอบกินอะไรที่สุด
เออ Pretzelle วง Pretzelle ชอบทานอะไรที่สุดคะน้องไอซ์ตอบมองตาคนดูค่ะ เออเขาถาม
Pretzelle ชอบทานอะไรมากที่สุด อาจจะเป็นหนูคนเดียว อาจจะเป็นหนูแค่คนเดียว
ไหไหตีเปล่าไหตีไหตีเปล่า
มีคนตอบให้
ไหตีแล้ว
อะไรอะ
เฮ้ยโอ้โหไอ้
พิซซ่าหรือเปล่า เพราะว่า PRETZELLE ชอบสั่งพิซซ่ามากินด้วยกันค่ะ
ชอบไหม เราชอบหรือเปล่าพี่บอกว่าเราชอบเราชอบหรือเปล่าพี่อุ๋ม
ให้ความร่วมมือกับน้องหน่อย
ชอบ
ชอบชอบ
หนูว่าหนูว่ารู้นะว่าแต่ละคนชอบกินอะไร
อ่า
ลองดูสิ
พี่อุ๋มชอบกินเฟรนช์ฟราย
จริงไหมพี่อุ๋ม
เอาแล้ว
พี่อุ๋ม
ถูกต้อง
แย่มากอะ
แย่มาก
อินชอบกินผัดกะเพรากับ sour cream เล
เออเออไม่ไอ้มันฝรั่งทอดกรอบ
กรอบ
มันฝรั่งทอดกรอบ
เออ
แล้ว sour cream
อ๋อ
ชื่อแบรนด์มากขออนุญาตเซ็นเซอร์ชื่อแบรนด์
เอาไปตูดให้
ไปเซ็นเซอร์ตรงนี้ให้หน่อย
ได้ครับเราไปตูด
รบกวนด้วยค่ะ
ส่วนน้องเกดเนี่ย
ตูดครีม
เออเดินมาหาเดินมาหา
ชอบกินต้มยำกุ้งค่ะ
เออยังถูกยังถูก
ชอบยำต้มยำกุ้งอะไรคะ ต้มยำกุ้งอะไรคะ
ต้องมีพูดอะไร
น้ำอะไร
น้ำข้น
เออ
เออ
ต้องใส่นมเท่านั้นนะ ไม่ใส่ไม่กิน
เออ
โอเค เก่งมาก รู้ใจ
โอเค มีสามตอบถูกไปหนึ่ง
หนึ่ง
แย่มาก
อ่ะ
อ่ะพี่ใหญ่
คนต่อไป คนต่อไป พี่ใหญ่ของเรามาสิอ่า
ดื้อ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 
เฮ้ยเอาสิโหอันนี้น่ารักด้วยอ่ะ
ยัง
แป๊บนึงนะคะ
โหเขียนมาแปดบรรทัดเลยเหรอพี่ฟาง
อ่ะอ่ะอ่ะพูดก็พูด K สามสิบสองน้องน็อตค่ะ อ่า คุณน็อต คุณน็อต K สามสิบสอง
คุณน็อตเคสามสิบสอง
เอ้า
อยู่ทางด้านโน้นพี่อุ๋มนะ
พี่อุ๋มไปค่ะ
โห พี่อุ๋ม
ลงไปเลยอย่างเงี้ย
เฮ้ย พี่อุ๋มถามก่อนอยากได้คำถามจริงจังหรือเปล่า
มีสองคำถามเหรอ
อืมคำถามจริงจังหรือเปล่า จริงจังหรือเล่นเล่น
เอาไงดี
คนนี้เขาเครียดนะ คนนี้เขาเครียด ยังไงคะ
เอาเอาเล่นๆแล้วกันเอาเล่น
เอาเล่นๆ ไม่มีเลยค่ะในเนี้ยอ่ะมาคำถามคือว่า
เออดีว่าถามเราจะจริงจังแบบเวอร์มาก
สองคำถามนะ แต่ว่าเป็นผู้โชคดี เพราะฉะนั้นเราให้ทั้งสองคำถามเลย พี่อุ๋มสู้เขาเลยอะ
นางงามมาก
ถ้าพี่ๆไม่ได้ทำวง PRETZELLE แล้ว คิดว่าจะทำอะไรต่อในอนาคต เดี๋ยวก่อนเลย
โอ้ย
อ่
เอ๊ะ
โบ๊ะ
า
เครียดเลย
ผู้เข้าประกวดหมายเลข
โอ้มีไฟส่อง
ไฟลงด้วย
ไปลงเลยทีนี้
ให้รู้เลยว่าเป็นใคร
ไม่รู้เลยที่มงลง
อุ้มยังอยากอยู่ใน PRETZELLE อยู่นะคะตอนนี้
ไม่เขาหมายถึงตอนพี่อุ๋มแบบห้าสิบแล้วไง
เออ พี่อุ๋มสักห้าสิบ
ห้าสิบเลยเหรอ
อ่ะ ห้าสิบแล้ว พี่อุ๋มห้าสิบเลย
เราเต้นเราเต้นยันสี่สิบเก้าเลยต้องชอบแค่ไหนอะ
เขาถามว่าแต่ละคนด้วยใช่ไหม
อ่าอ่า
เขาถามว่า
ใช่ ใช่
อ่าของอุมเหรอ อุมก็ยังอยากแบบร้องเพลงอยู่ ยังอยากทำเพลงอยู่ในวงการดนตรีต่อไปค่ะ ก็แบบว่าเราอาจจะแบบต่างคนต่างแบบว่า ยังไงอะอย่างอุ๋มเนี้ยก็แบบชอบร้องเพลงต่อ อย่างอินก็แบบร้องเพลงต่อเหมือนกัน อย่างเกสอย่างไอก็มีแบบเส้นทางเหมือนกันอะไรแบบเนี้ยแบบเฮ้ยตอบอะไรอะ มันมันจริงจังเกินไปอะ
เอางี้พี่อุ๋มยังอยากเป็น PRETZELLE ต่อ
โอ้นั่นน่ะดิอุ๋มไม่ได้คิดอะไรไว้ว่าอุ๋มอยากเป็น PRETZELLE ต่อไปไง
เทียบ โอ้โห
ทีนะถามอีกรอบนึงอะ
อืมใช้ได้ใช้ได้
แล้วมันเหลืออีกหนึ่งฮะ
คนเดียวพอและคนอื่นเดี๋ยวจะ
แล้วมันเหลืออีกหนึ่งคำถาม
นี่ไว้เดี๋ยวยาว
ยาว
โอเคค่ะ ต่อไปนะคำถามที่สองพี่อุ๋ม
อีกคำหนึ่งอีกคำถามหนึ่งอีกคำถามหนึ่ง
อีกคำถามหนึ่ง
ทำไมสองคำถามเลยอะ
เป้าหมายสูงสุด ในตอนนี้ของพี่อุ๋มคืออะไร เออ เป้าหมายสูงสุด
ให้ PRETZELLE ดังระดับโลกไปเลย
โอเค อ่ะเก็บ
จริงจังมากนะ จริงจังมาก
สุดๆพี่อุ๋มผ่านมาได้ เป็นไงคะ PRETZELLE เราจริงจังก็ทำได้ เล่นๆก็ทำได้ เป็นไง เจ๋งไหมเจ๋งไหมอ่ะ
วันนี้อีก
เอาเลย อะไรนะคะ
ไม่ไม่มีอะไร
อ๋อโอเค
ไอ้นี่ก็หูดี
แอบ แอบได้ยินนิดนึงนิดนึงอ่า
จริงจัง จริงจัง
ไหนๆพี่ฟางอยู่ฝั่งนั้นแล้ว
พี่อุ๋มอีกทีเหรอ
พี่อุ๋มอีกสักทีเลย
สู้เขา
วันนี้พี่อุ๋ม top form
เอาสู้เขา แล้วตอนซ้อมอ่ะ ถูกปะ ถูกละอืมค่อนข้างที่จะเยอะ
ไม่ชอบหน้าพี่ฟางแบบนี้เลยอะ
ทำไมอ่ะ
ได้ได้
อ่า โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ A สิบสี่เอ้ย ใช่หรือเปล่า คุณจินค่ะ คุณจิน
สิบเก้าสิบเก้า
A สิบเก้าป่ะคะ A สิบเก้าอ่า คุณจิน
เราดวงสมพงษ์กันอีกแล้ว
คุณจิน
Stand up please
ยืนขึ้นเลยนะคะโอ้โห
Stand up please
ใกล้มาก ใกล้มาก
นิมนต์พี่อุ๋มมาตรงกลางค่ะ
นิมนต์
ๆ อ่ะ ภาษากายแบบไหน ที่น้องๆชอบให้เพื่อนในวงทำให้
ฮะ skinship ปะ
สกิเออแบบภาษา
อ่
เออภาษากายแบบไห
กายแบบ
า
นที่แบบว่าชอบให้เพื่อนทำให้
พี่ฟาง
ค่ะ
ดีนะอยู่ในมือพี่อุ๋ม
เนอะ
ถ้าอยู่ในมืออิน
โอ้ไม่อยากคิด พี่อุ๋มยังไง ภาษากายแบบไหน
ยังไงคะ มองหน้าเจ้าของคำถามค่ะ
เออ
ภาษากายแบบไหน ภาษากายยังไงอะ
skinship อะแต่ปกติพี่อุ๋มไม่ค่อย
ไม่ชอบ
ใช่
ชอบ skinship เท่าไหร่
อุ๋มอะ
เราเราเออแล้วเราอะชอบอะไร เราแบบเราเป็นคนไม่ค่อยชอบแต่ถ้าแบบเออมีคนทำเงี้ยเราชอบ
อืมแบบ เอ้ย ไม่ต้องเครียดอย่างนี้หนูชอบไม่เอาแบบน้องมันจะชอบทำแบบมันไม่กล้ามากอดหนูไง มันก็จะแบบพอหนูเครียดแบบ เอ้ยเครียดอะไรไม่ต้องเครียดอย่างนี้หนูชอบแบบนี้
เอาไม่กล้ากอดเหรอคะปกติ
อะ
ปกติไม่ค่อยกล้ากอด
ไม่ค่อยเพราะจะโดนไล่
อ๋อ
ไหนพี่อุ๋มมาไล่ออกมาไม่ให้กอดพี่อุ๋ม
งั้นวันนี้พี่อุ๋มต้องยอมโดนกอดแล้วค่ะ
น้องแล้วตอนตอนนี้เลยไหม
หนึ่งสองสาม
สองสาม
ไม่เกรงพี่อุ๋มไม่เกรงพี่อุ๋มไม่เกรงพี่อุ๋มไม่เกรง
อันนี้คือความรักของ
น่ารัก
PRETZELLE ที่มีให้กันนะคะ
นั่นแหละ
เราเล่นเราเล่น
อ่
เออโอ
อ่าเพราะว่า
า
เค ถือว่าทำได้ดีนะคะ
เพราะว่าอุ๋ม คือแบบว่าไม่ใช่อะไรคืออุ๋มเป็นคนที่แบบไม่ค่อยแบบแสดงออกทางแบบอะอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ไม่ไม่ใช่
กายภาพ
เออ
สายแบบว่าแบบ
เอ
skinship
ไม่แต่มันจะมีแบบ
อ
ยังมีดวงคุณอุ่มเหมือนเดิม
เนี่ยสามคนนะเขาจะชอบแบบ
แล้วก็จะโดนไล่ออกมา
ที่มีตั้งเยอะนั่งทับกันทำไม หนูไม่เข้าใจ แต่ก็ดีแล้วน้องรักกันก็ดีแล้ว
ไม่ อยากอยู่ใกล้ๆไง
อยากอยู่
ใกล้นานนาน
นานนานเฮ้ยใช่ ใช่เนื้อนี้เพลงเราเออ
เพลงเราเออเพลงเรา
เราเพลง
วันนี้มันอะไรกัน
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ใจมันเจ็บไปหมดแล้ว
ตาหลวงคนเดียวมารู้สึกผิดเลยลูก
โอเค
โอ้โห
ฮึบ
อ่ะ
ไอไปเราไปต่อ
เราไปต่อดีกว่าเราไปต่อ เราไปต่อ
เขย่าเป็นไอติมโบราณ
อ่า พี่ไอซ์อ่ามาคำถามนี้ค่ะ จาก B 2 C 3 1 B 2 C 3 1ค่ะ อยู่ตรงไหนเอ่ยอ่า
เขียนชื่อไว้ไหมคะพี่ฟ้า
ลุกขึ้นเลยค่ะ คุณมีนาไหมคะ
เข้าละกัน
ใช่ไหมคะ คุณมีนา
อ่า
อ่า
พี่ไอซ์ เเราเรียนเชิญค่ะเรียนเชิญ
อ่า
เขาอยู่ตรงหน้าลูกไปหาเขาแน่
แต่จะอยู่ตรงหน้า
อุ้ยในที่สุด ได้ยินเสียงค่ะอุ้ยในที่สุด โอเค อ่ะคำถามค่ะ ถ้าให้ไปเที่ยวหนึ่งวีคไปไหนดีฮะ ที่ไหนก็ได้เลย
เที่ยวในใจเลย
ไปเที่ยวหนึ่งวีคก็คือหนึ่งสัปดาห์
ค่ะ
ๆใช่
ใช่ละไอใช่เลยใช่เลย
เฮ้ยต้องแปลก่อน
เจ็ดวันเดี๋ยวนะขอหนูนึกแป๊บนึงนะอ๋ออยากไปแคมปิ้งค่ะอยากไปแบบไปปีนเขาอะไรอย่างนี้ใช่อยากไปเป็นค่ายลูกเสือ
แปลกดี
ไปค่ะลูกเสือ
ดีนะทุกคน
น้องอยากไปน้องอยากไป น้องน้องอยากตอบคำถามเฉยๆเนาะ
ฮะ
ไม่ได้หวังอะไรเนาะ
ฮะ
ฮะไป
เอาเอาเอา
ตลกธรรมชาติ
ที่เดิมลูก
อ๋อ
เออ
เอ๊ะเอ้ยอย่างงงดีเออ
เดี๋ยวงงด้วยใช่ปะ
แล้วมองต่อหน้าแบบทวิตอะเต็มเลยอะ
เขินเลยอะ น้องเขิน
เขากลับมาแล้วค่ะเขากลับมาแล้ว เมื่อกี้เขาหันหลังไปทำแบบนี้ เขาหันกลับมาแหม
อยากไปแคมปิ้งค่ายลูกเสืออะไรอย่างงี้ได้
อื ม
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ
เอียเลยตอบจบแล้ว
จบแล้วอะ
อะ
มา
อะ
ย้อนกลับย้อนกลับ
อะไรกันเหรอ
นางกังวล
สวยแล้วโอ เค
Are you ready?
I'm ready
อย่า
ขำอะ
อ่านเองทำไมลูก
สะดุ้งเลยนะ
อุ๊ย
เฮ้ยไม่เอาอะจริงจังเหรอ
เท่าไหร่คะ
A1 B10 ค่ะ
อ๋อ
A1 B10 ค่ะ
A1 B10 คุณ
A1 B10 อยู่ไหนคะ นี
คุณคุณไม้หรือเปล่าคะ M I C K อ่านถูกไหมคะไม้
่ทางด้านนี้เลย
ไหมเหรอ
มิก
คุณมิกคุณมิก
เออเอ
คุณมิก
อย่าคุณมิกพอไหมพี่
พร้อม
ต้องต้อง
พร้อมพร้อมมา
พี่ หนูหนูต้องตอบแบบจากใจจริงใจนะ
มั่นใจเลยมั่นใจ
ต้องจริงใจคำถามนี้มาก ๆ เลยนะ
อุ้ยกลัว
สบตาลูก เดี๋ยวมาอ่านให้ฟัง ถ้าเลือกเป็นซูเปอร์ฮีโร่ได้หนึ่งตัว
เอาแล้ว
จะเลือกเป็นใครเพราะอะไร
ทำไมผมไม่ได้อะไรแบบนี้บ้าง
ก็มือเราจับเองอะถ้าเลือกเป็นซูเปอร์ฮีโร่ได้หนึ่งตัว
เลือกเป็นซูเปอร์ฮีโร่ได้เหรอ
เป็นอะไร เพราะอะไร
เพราะอะไร
เพราะอะไร เพราะอะไร
เอ่อ
ชินจังไม่ใช่ซูเปอร์ฮีโร่นะ กลัวคำตอบเหลือเกิน
อยากเป็นไอรอนแมนค่ะ
อุ้ยเพราะอะไรคะ
มันแบบบินไปได้เลยอะ
งั้นพี่เอาบิน
เป็น feel หนี
ได้ดิ
เป็น feel บินหนี
อย่างนั้นเลย
อ่าอยากเป็น I Iron Man
เอา
Iron Man
Iron Man เพราะว่า
ของจริง
Iron Man เพราะ
เพราะว่า
เพราะอะไรเพราะ
ว่าอะไรอีกทีหนึ่ง
โอเค ถือว่าใช้ได้ถือว่าใช้ได้
การนอนมันเป็นสิ่งสำคัญจริงๆคำถามสุดท้ายจากน้องเล็กสุด
ค่ะ
ทั้งหมดแปดคำถาม
โอเค
พี่ล้อเล่นหนู
อ๋อ ก็อยากตอบของทวิตทุกคนเลย
เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วเหรอ
เป็นคนที่เราไม่รู้ว่าใคร
โอเค
คำถามยากมากค่ะ สบตาคนทั้งหอค่ะ เพราะเราไม่รู้เป็นใคร คำถามมีอยู่ว่า ใครกินเก่งที่สุดคะ
โอ้โห
ยังต้องถามอีก
ยากปะพี่
ให้ให้ชาวทวิตตอบแทนดีกว่าไหม
เออให้ชาวทวิตตอบแทนดีกว่าอะใครกินเก่งที่สุดคะ
เออ
ไอ
แค่นั้นแหละ คนถามนี่เป็นชาวทวิตจริงๆวะเนี่ยอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ
ไม่เผื่อแบบว่าเผื่อเห็นแบบว่าเราแบบไปกินอะไรกันเยอะแล้วจะ up skill ไง
เออ
แต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องที่จะ up กันง่ายๆเนาะ
อ่า
ก็ต้องเป็นพรสวรรค์
ใช่
ก็ถูกที่น้องพูดก็ถูก
อืม
อ่า
คืออยู่ด้วยกันมาหลายปีอะหวังมากให้คำตอบมันเปลี่ยน
ไม่เนาะก็ยังคงเส้นคงวา
เปลี่ยน
เหมือนเดิมโอเค
อ่า
ครบแล้วนะคะกับ 8คำถามสำหรับวันนี้